สวัสดีค่ะสาวๆแม่น้ำไทยกลับมาพบกับคิตตี้อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะคิตตี้จะมา unboxing ค่ะ แต่ว่าเป็นเครื่องสำอางแบรนด์ไทยนะคะ อยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าวันนี้คิตตี้มี Product ตัวไหนบ้างนะคะ ที่จะมาแนะนำตามคิตตี้มาเลยค่ะ นี่เลยนะคะคิตตี้อยากจะให้ ชมตัวนี้ เด็ดมากๆ เด็ดยังไงใช่ไหมคะ เป็นกันไหมคะ เวลาแบบแต่งหน้า liner เวลาทา liner ใช่ไหมคะสำคัญมากๆ พอเวลาทาแล้ว เลอะแก้ยาก แต่ตัวเนี้ยคือแบบสมมุติว่าเราไปออกงานใช่ปะคะอ่ะพอเราไปออกงานเสร็จเราก็ไม่อยากจะพก cleansing ใช่ไหมเป็นขวดๆ นี่เลยค่ะ ของ Fix Cleansing Collecting Bud นะคะ นี่ ง่ายมาก คือตอนแรกอะที่คิตตี้เห็นน้องเขาแบบเอามาช่วยดูแบบ เฮ้ย คือดีงาม ดีงามยังไงใช่ไหมคะ นี่ เห็นปะคะฝั่งนี้ ให้หักมาเลย ป๊อก อ่ะ พอหักเสร็จแล้วใช่ไหมคะ น้ำก็จะไหลลงมา อ่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ แต้มให้น้ำไหลไปนิดนึง แล้วพอส่วนที่เหลือนี่นะคะ เราก็ใช้ได้ละ อันเนี้ยเพราะมันมี cleansing อยู่ข้างใน อ่ะ แล้วก็ ปาดไปเลยค่ะ ตรงที่เราอยากจะลบนะคะ เป็นยังไงคะ โอ้โห ไอเดียคนไทยนี่ อันนี้ดีมากๆ ชอบมากๆเลย ตัวต่อมานะคะ นี่เลย My Everyday Look Palette นะคะ Professional Makeup อันนี้ทุกคนก็บอกว่า อ่ะ คิตตี้ไปซื้อที่ไหนใช่ไหมคะ คิตตี้ไปร้าน Castle C มานะคะ อยู่ตรงสยามซอย9นะคะ แล้วก็ตรงข้ามกับศูนย์หนังสือจุฬา อ่ะ มาเปิดดูก่อน เอ๊ะ ทำยังไงอันนี้ อ่ะ เปิดตรงนี้เนาะ อันนี้เก๋มากๆ พอไปที่ร้านใช่ไหมคะ นี่เลย เซตนี้เซตเดียวมีทุกอย่าง ไง เป็นยังไงบ้างคะ นี่มีสีแม่ทาตา ทาตา อุ้ยสีนี้กำลังมาแรงเนาะ พอมากินเนี่ย อุ้ยสีนี้สวยอะ นี่ก็ชอบ นี่มีลิปด้วยนะคะ มีลิป มีแก้ม อ่ะ ตัวนี้ทาตาใช่ไหมคะ แถมยัง contour หน้าได้อีก อันนี้ทาตาแบบให้มันดูวิงวิงตรงหัวตา แถมยังไฮไลท์ได้อีก คือมี palette นี้ palette เดียวแบบใช้ได้ อ่ะ ขอแอบดูสีหน่อย อุ้ยพกง่ายด้วยนะคะ อุ้ยสีสวย เดี๋ยวต้องลองบ้างละ ช่วงนี้ชอบสไตล์เกาหลี Korea style เดี๋ยวต้องลอง อุ้ยดีดีดีอ่ะ เดี๋ยวใช้ตัวนี้เช็ด เห็นไหม ออกด้วยอ่ะ มีนิดเดียวเองอ่ะ เห็นปะ ไม่ต้องถือเยอะเลยนะคะ ถือเป็นอันๆ ต่อมา ตัวต่อมา อันเนี้ยพอไปร้านชอบมากๆ คือเวลาเราซื้อเครื่องสำอางใช่ไหม ผู้หญิงแต่งตัวสวย แต่งหน้าสวย ทำผมแล้ว อ่ะ ต้องกลิ่นตัวหอมด้วยนะคะ ตัวนี้กลิ่นหอมมาก ขอบอก ละมัวละมัว นะ Eau de Parfum ใช้แล้วอยากจะบอกว่ากลิ่นติดนานมากอะแอบไปแบบฉีดที่ร้านใช่ป่ะคะกลับถึงบ้านอะกลิ่นยังติดอาบน้ำอยู่ยังแบบเฮ้ยมีกลิ่นอีกนิดนึงอะ อ๋อหอมหวานๆมากเลยใครชอบกลิ่นหอมหวานๆนะคะแต่จริงๆแล้วเขามีหลายกลิ่นแต่กลิ่นที่คิตตี้เลือกเป็นกลิ่นหอมหวานๆ floral fruity นะคะ หอมหอมหอม อ่ะตัวต่อมาสวยปะคะแพ็กเกจสวยนะตัวเนี้ยลาพันเซลโอ้ลาพันเซล เคยดูเจ้าหญิงผมทองที่แบบผมยาวๆอะค่ะอันนี้ชื่อลาพันเซลเหมือนกันอ่ะแกะดูอันนี้นะคะเป็น hair mask ตัวเนี้ยอยากจะให้เพื่อนๆลองมาจับผมคิตตี้มากว่าผมนุ่มมากๆเคยแบบ แอบลองใช้แล้วอ่ะและนี่คือตัวใหม่เราจะมาแกะให้ดูกันนะคะตัวนี้ ใช้มาสก์ผมคนที่ผมเสียหรือแบบผมแบบแห้งใช่ปะคะใช้ตัวเนี้ยแล้วมันจะทำให้ผม นุ่มมากๆเวลาเราทานะคะเราจะนวดทิ้งไว้ 3-5 นาที นี่เลยโอ้แพ็กเกจน่ารักเนาะ นี่ เปิดมา เราจะเจอ ช้อนแล้วก็ค่อยไปตัก นี่เลยอู้เนื้อครีมอันนี้เพราะว่ามันเอาไว้ทำผมนะคะเดี๋ยวจะคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวคิตตี้จะมาสระผมแล้วก็มาหมักผมกันให้ดูนะคะ อ่ะ อันเนี้ย ดูกล่อง คือซื้อที่อะไรซื้อที่กล่องนั่นเองอ่ะไม่ใช่นะคะอ่ะจริงๆคือ ชอบเพราะว่าซื้อที่กล่องนั่นแหละ <laughs> กล่องมันสวยไฮโซมากของมิลินนะคะ แพ็กเกจทำดีเวอร์อู้แบบมีเขียนภาษาเกาหลีน่ารักมาก แล้วก็ how to please put proper texture on the skin touch off ชอบอะชอบเพราะว่ากล่อง อ่ะดูนะคะ แพ็กเกจดีงามแล้วก็ไม่แพงมากด้วยค่ะแบบซื้อได้ ชิง ดูสิคะ แค่จะใช้ก็ฟินแล้วอะสวยอะ แบบประดับห้องได้เลยอะทำดีอะทำดีจัง อุ๊ยดูเนื้อดูเนื้อ อุ๊ยดูเนื้ออุ๊ยมีความเป็นจุดๆอะไรข้างในอ่ะลองมาทานิดนึง ดูสิ งามไหม ดูนะคะ อุ๊ยนุ่ม นุ่มมากเลยนะคะอันนี้โอ้ ดี ต่อมาอันนี้ ชอบมากเป็นเซตลิปสติก ชอบชอบชอบ ชื่อ Oxymora Oxymora ใครชอบผีเสื้อบ้างคิตตี้ชอบผีเสื้อดูสิแพ็กเกจเป็นผีเสื้อ Butterfly สวยจุง แล้วอันเนี้ยคือแบบชอบมากเลยแบบของที่เนี้ยคือเขาจะแบบซีลทุกอย่างด้วยพลาสติกอะทำให้ดูแบบว่า เอ้ย มัน hygiene นะ อ่ะ เปิดให้ดู ชุ <gasps> อุ๊ย กระจก สวยไหม เขียนว่าอะไรอะ Combination make perfect อายะ ดูสิคะ สีสวยเนาะ สวยไหม โอ้ย สวยจัง สวยจัง คิตตี้ขอทาสีแดงละกัน อุ้ยมีกระจกไง เราตอนแรกจะแบบขอกระจกนะคะ เราไม่ต้องขอกระจกนะคะ มา สวยไหมคะ ตอนแรกอะคิดว่าเนื้อจะเป็นแบบออกแนว matte เฮ้ย นี่มีความชุ่มชื้นนะ โอเคนะ โอเคเลย ตัวต่อมา อันนี้ โชว์ จริงๆแล้วคิตตี้เคยใช้เครื่องสำอางแบรนด์ไทยที่เป็น foundation ใช่ไหมคะ เคยใช้ยี่ห้อหนึ่ง ดีมาก และอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่คิตตี้ว่า เฮ้ยมันดีอะ ปกปิดดีมาก แล้วก็เนื้อบางเบาด้วยอะ คือแบบดี ดีจริงๆ ก็เลยแบบว่าแอบไปสอยมาอีกหนึ่งอันนะคะ นี่ เบอร์ที่คิตตี้เอามาคือเบอร์ CC01 เขามี3สีทั้งหมด อ่ะ กดนะคะ นี่ เป็น CC ครีม มี SPF 50 ด้วยนะคะ ตอนนั้นที่ใช้แล้วแบบยังไม่ดูเลยนะว่ามี SPF นี่ตบ คือบางคนบอกว่า เฮ้ย เนื้อมันหนาไป เพราะว่าเราใช้เยอะจริงๆ เราใช้นิดเดียวเกลี่ยได้ทั่วหน้า แล้วมันปกปิดดีมาก อยากจะบอกว่าใช้กับแปรงหรือใช้กับพัฟจะดี ดูสิ เนื้อฉ่ำอ่ะ นี่ขนาดแบบสีแบบเข้มกว่าผิวนะ เราดูดิ คือแบบว่ามันทำให้ดูแบบเนื้อฉ่ำแล้วก็ดูแบบหน้าไม่ดูเทาๆ หรือผิวไม่ดูเทาๆ เห็นป่ะคะ สวยเนาะ อ่ะ ไม่จบแค่นั้น ตัวนี้เป็น cleansing balm บอกว่าเลยว่าไม่เคยใช้ดีกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นใช้แบบว่า cleansing water ที่เป็นแบบน้ำๆใช่ไหมคะ เพราะมันเหมาะกับสำหรับคนผิวแห้ง แต่ว่าวันนั้นไปอัดรายการ เสร็จแล้วคือแต่งหน้าให้ที่เป็นนางแบบให้เรานะคะ แล้วเสร็จแล้วคือใช้ liner แบบเกือบทั้งหน้า แล้ว liner อ่ะ คือบางทีอ่ะ เวลาถ้าเราใช้ cleansing water บางทีมันก็จะออกยากใช่ป่ะคะ อันเนี้ยคือแบบทาทั่วหน้า แบบเหมือนแบบตอนแรกต้องมันจะเป็นเหมือนเนื้อมันไข่ๆกันใช่ไหมคะ แล้วก็ลูบๆตรงมือก่อน ให้มันละลายแตกตัวก่อนนะคะ แล้วก็เอามาทาทั่วหน้า แล้วแค่ล้างน้ำเปล่าแบบ เฮ้ย หน้าใสแจ่มมากเลยนะคะ โอ้ยลืมบอกของยี่ห้ออะไรเนี่ย ทรีล่านะคะ ทรีล่า ทรีล่า เปิดให้ดู แพ็กเกจสวยเนาะ นี่ นี่นะคะเขาจะมีเหมือนเป็นช้อนมาให้เราก่อน แล้วเราก็ตักครีมไข่ๆเนี่ยออกมา แล้วก็แบบลูบที่มือ เดี๋ยววันไหนที่คิตตี้แบบว่าจะมาอัดวิดีโอนะเดี๋ยวคิตตี้จะแบบเอามาทำให้ดูกันนะคะ อ่ะตัวนี้ก่อนละกัน White and Wrinkle ของโมเย่นะคะ White and Wrinkle อ่ะ นี่ดูมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ทุกคนก็จะแบบอาจจะไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นหรืออะไรก็แล้วแต่ คิตตี้นะคะ มาเลือกเครื่องสำอางร้านนี้อยู่ที่ Costa C มาซื้อจากที่ร้าน Costa C นะคะ อยู่ตรงสยามซอย 9 ตรงข้ามกับ ศูนย์หนังสือจุฬานะคะวิมันดีอะแล้วก็แบบราคาแบบโอเค ราคาเป็นกันเองนะคะ แล้วก็ใช้ดีอะเครื่องสำอางแบรนด์ไทยเฮ้ยดีอย่างเงี้ยนี่เองค่ะ ตัวนี้เป็น Sunscreen Whitening and Wrinkle มี SPF 50ด้วยอะทาตรงนี้ก่อนเมื่อกี้ทาตรงนี้แล้ว อันนี้เราคิดดูดิมันแบบ มีสีด้วยมันก็จะปกปิดด้วยนะ เห็นไหม เวลาทำทุกอย่างส่วนใหญ่คิตตี้จะตบๆนะคะ อุ้ยดีดีดี เนื้อเนียนน่ะ ชอบแล้วก็แบบไม่หนาด้วย เฮ้ยกลืนไปกับสีผิวไม่เห็นเลย ชอบมากชอบมาก โอเคโอเค แล้วมีอะไรเราจะโชว์อีก อันนี้ Creamy Matte Liquid Lipstick ของ NS So Matte นะคะ So Matte So Matte สีนูดด้าออกเป็นนูดส้มๆนะคะ นี่ ไปดู ก็บอกเขาบอกสี So Matte เนอะมันก็คือเนื้อ matte matte นะคะ นี่ อุ้ยเนื้อสวย เห็นไหมเบาๆ หรือว่าเราจะแบบเห็นไหมคะ แบบสีแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เอาสีแดงมาทับก็ได้นะคะ ถ้าอยากเป็นแบบเกาหลีเกาหลี So Matte เราไม่ได้มีแค่สีเดียวนะคะ คราวนี้สีอะไรอีกเรามาดูกัน ที่คิตตี้เลือกมา เออ อันนี้เป็นเนื้อชมพูชมพูอ่ะสวย สวยไหมคะ เนาะเห็นไหมอันนี้เมื่อกี้เนื้อชมพู อันนี้ก็คือแบบเข้ากับสีปากเลย โอ้คิตตี้ชอบเนื้อชมพูชมพูอ่ะ สวย เดี๋ยวต้องมาทาบ้าง หรืออะไรอีกที่เราจะมาโชว์ So Matte อีกสีหนึ่งนะคะ มาเรามาดูกัน อันนี้ก็เป็นนูดเหมือนกันนะคะ แต่นูดแบบว่า brown นิดนึง อันนี้คิตตี้ว่าเหมาะสำหรับคน ผิว แบบแทนๆผิวน้ำผึ้งจะสวยมาก แต่สีนี้คิตตี้ก็ชอบเพราะคิตตี้ไม่ชอบแบบนูดแบบนูดมากเกินไป อุ้ยชอบอันนี้ชอบนี้ อุ้ยสีแบบที่มีอยู่หมดพอดี เดี๋ยวจะมาใช้สีนี้ก็ได้นะคะ ต่อมา ตัวนี้เราเลือกมา2สีนะคะ ชื่อว่าเมรามาเราแกะให้ดูเลย2ตัว ดูสิคะ สวยไหมสวยไหม แล้วก็มีบอกสีตรงตูดด้วยนะคะ ทาตรงนี้แล้วกันจึ๊บจึ๊บจึ๊บ อันนี้แบบ ออกแนวแบบนูดม่วงๆ อันนี้คิตตี้ว่าสำหรับสายฝอเฮ้ย เฮ้ย magnetic magnetic เฮ้ย ดีงาม อุ้ยชอบสีนี้สวย อุ้ยสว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 ย creamy matte หน่อยนะคะอันเนี้ยสวยสวยสวยนี่ อันนี้ cleansing oil อันเนี้ย cleansing oil ทำไมถึงต้องมีกัน อันนี้ของ Proper นะคะ Proper cleansing oil รู้ไหมคะว่าทำไมต้องใช้ งงใช่ไหมคะว่ามีตัวนั้นแล้วทำไมต้องมีตัวนี้อีก ตัวนั้นกับตัวนี้ต่างกันยังไง คิตตี้จะบอกว่าตัวเนี้ย oil อะสำหรับใช้กับดวงตาหรือปาก เราจะได้ไม่ต้องเช็ดด้วยความรุนแรงมากๆนะคะ บางทีแบบว่ามันจะแบบเข้าไปที่ใกล้ๆขนตาใช่ปะคะ เราก็ใช้ตัวเนี้ยมันก็จะโอเค อ่ะ ตัวต่อมา อันนี้นะคะเป็นลิปบาล์มแบบออร์แกนิก ไม่มีสารสกัดนะคะ ธรรมชาติมาก อ่ะ สวย นี่ เป็นกันไหมคะ แบบ เวลาทาครีมเสร็จ แต่เราก็ทาครีมออกไปใช่ไหม แบบตอนเด็กๆทำไมต้องมี hand cream อ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ งงปะคะ ทำไมต้องถือ hand cream ด้วย ตอนเด็กก็แบบเข้าห้องน้ำก็ล้างมือเสร็จ แต่ลืมไปหรือเปล่า เวลาเราล้างมือไปแล้วอะ ครีมที่ติดมือเรา มันจะหายไปใช่ไหม หรือเราทำงานอย่างเงี้ย คือคิตตี้ทำงานต้องใช้ความร้อน อย่างเช่นแบบทำผมให้แบบนางแบบหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้ามี hand cream ใช่ป่ะคะ พอเราใช้ โอ้ <gasps> นี่ดูแพ็กเกจแบบต้องแกะแบบ โอเคมาก อ่ะ ต่อ คือแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ คือมือคิตตี้ใช้ความร้อนเยอะ มันจะทำให้แบบแห้งกร้านใช่ไหม หรือแบบพอแบบแต่งหน้าให้นางแบบบ่อยๆอย่างเงี้ย เราต้องล้างมือ แล้วคือน้ำก๊อกที่แบบอังกฤษอะไรเงี้ย มันจะเป็นน้ำอุ่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย พอน้ำอุ่นเงี้ย มือเราก็จะแบบมีความแห้งใช่ป่ะคะ แล้วก็แบบ แล้วบางทีก็แบบ ตื่นเช้าก็ไม่ได้ทาครีมออกมา แล้วมันแห้งอะ เพราะบางทีล้างมือบ่อยๆ แบบแต่งหน้าเสร็จคนนึงใช่ไหม เราก็ต้องแบบใช้ บางทีแบบไม่ได้ไปล้างมือใช่ป่ะ ก็ต้องใช้ตัวที่เป็นแอลกอฮอล์มาแบบ ฆ่าเชื้อมืออะไรอย่างเงี้ย เพื่อแบบความ hygiene ใช่ป่ะ แล้วมือเราก็จะแบบมีความแห้งกร้านอะ แต่พอมี hand cream แบบพกติดตัว อุ้ยนี่ดี ทำให้รู้สึกว่าผิวมือนุ่มมาก อ่ะ คราวนี้จะแกะอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะ นุ่มเกิน อ่ะ ต่อมา ตัวต่อมาคืออะไร ของ Peel เป็น lip scrub นะคะ อ่ะ คิตตี้เป็น คนหนึ่งที่ ปากแห้งเป็นเพราะอะไร ปากแห้งเพราะว่าบางทีแบบทาน้ำน้อย หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะลิปสติกด้วยอะไรเงี้ย ลิปสติกแบบอาจจะแพ้นู่นนี่นั่น แต่คนส่วนใหญ่อาจจะเป็นเพราะปากแห้ง เพราะว่าทาน้ำน้อย แล้วก็อากาศที่หนาวเย็น ปากแห้งเงี้ย ถึงเราจะทาลิปอะไรเงี้ย หรือจะทาลิปบาล์ม บางที ขุยๆของปากอะมันไม่หาย ฉะนั้นเราก็บางทีแล้ว 1-2 ครั้งต่ออาทิตย์เราจะต้องมีการสครับปากก่อน สครับแบบหยิบออกมาประมาณแบบนิดนึงนะคะ แล้วก็มาสครับสครับตอนแบบเช็ดหน้าเสร็จจะอาบน้ำใช่ไหมแล้วก็มาสครับ 1-2 ครั้งต่ออาทิตย์เนาะแล้วมันจะทำให้ปาก ไม่แห้งแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆแม่น้ำไทยไปแค่ร้าน Castle C อย่างเดียวได้ทั้งหน้าผมผิวพรรณ แถมกลิ่นหอมๆกลับมาด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ไปร้าน Castle C นะคะ เขาจะมี tester ให้ลองเยอะแยะมากมาย คือลองได้แบบทุกอันเลย คือแบบดีอะคือดีงาม มันจะมีมุมอาจจะบอกให้ว่ามันจะมี 2 มุมนะคะ มุมแรกคือชั้นล่าง ถ้าใครอยากจะยืนแต่งสวยๆอะจะมีแบบกระจกสองฝั่งนี้เลยนะคะ แบบอะไม่ต้องไปแย่งกันใช่ไหมฝั่งนี้กับฝั่งนี้ แล้วเขาก็จะแบบมี สำลีที่ทาปากที่ทามัสคาร่านะคะ คือแบบว่ามีความ hygiene มาก และที่สำคัญคิตตี้ไปชั้น 2 มาแล้วค่ะ ชั้น 2 นะคะ ก็จะมีมุมแต่งหน้าให้แต่งหน้าสวยๆ แล้วก็จะแบบมี sink ที่เอาไว้แบบ อย่างเช่นที่เมื่อกี้ใช่ไหมคะที่คิตตี้เอามาแบบมีตัว cleansing balm cleansing oil นะคะสำหรับไว้เช็ดหน้า แล้วก็สามารถแต่งหน้าได้นะคะ ก็คือเครื่องของก็จะแบบมีชั้น 2 ขายด้วยเนาะแล้วก็แบบอ่ะดูกันหรือจะไปหยิบ tester มาลองใช้ก่อนว่าอ่ะแบบไหนเข้ากับหน้ากันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ร้าน Castle C อยู่ตรงที่สยามซอย 9 ตรงข้ามกับศูนย์หนังสือจุฬานะคะ วันนี้คิตตี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย